สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวบ้านเพื่อนปะเราไปบ้านเพื่อนกันเถอะ นี่ไงเจอแล้วบ้านเพื่อนอยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากที่เรายืนอยู่โอเค เพื่อนเอ้ย ฉันมาแล้วเพื่อน เปิดประต
เออ
ู นี่ค่ะเพื่อน
ว่ายังไงจ๊ะ
สวยปะล่ะมีใครอยากจะจีบไหม
อะไรเธอคุยกับใครอยู่เนี่ยฮะ
ฉันคุยกับ เอ็น พี ซี อยู่
อ่าฮะแล้วเธอมีธุระอะไรเธอมาบ้านฉันเนี่ยฮะเธอมีธุระอะไร
ฉันว่างอ่ะฉันจะพาเธอไปเที่ยว
เดี๋ยวนี้สองทุ่มเนี่ยฉันต้องไปรับงานแล้วนะจะไปเที่ยวอะไรอีก
เออน่าเดี๋ยวฉันพาไปเที่ยวตอนนี้เที่ยงแล้ว
เที่ยวไหนเนี่ย เนี่ยที่ทำงานฉันตรงนี้นะสี่แยกตรงนี้เลยที่ทำงานฉันนะเธอรู้ปะ
โอ้ฉันไม่รู้นะเนี่ยชุดพร้อมเลยนะคะหล่อน
ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
ชุดพร้อมเลยนะยาเที่ยงเนี่ยชุดพร้อมเลยนะไหนว่าจะไม่ออกไปไหนล่ะคะ
แล้วจะไปไหนล่ะฮะ
ฉันจะพาเธอไปหาอะไรกินกัน
หาอะไรกินกันโธ่ฉันกินอยู่สิ่งเดียวนะสิ
ไม่เอานะอย่าพูดแบบนั้นเธอจะกิน
ฉันกินแค่ผู้ชายเท่านั้น
ฉันว่าแล้ว
จะมีผู้ชายผ่านทางมาไหมนะ
ฉันว่าแล้วเธอจะพูดคำนี้ออกมาไม่นะฉันจะพาเธอหากินสิ่งที่ดีๆกว่านี้
โอ้ยแย่จังเลยวันนี้ชะนีจะพาหาของกินน่ะมันต้องผู้ชายสิ
หลอนหลอน
มันต้องผู้ชายเท่านั้นจะพาฉันหาของกินได้
เธอเธอจะไปกับฉันไหมบอกคำเดียว
อะถ้าชะนีพาไปก็ไป
เธอเป็นเพื่อนฉันนะ
ชะนีมีรถเปล่าชะนี
ฉันไม่มีรถอะแต่ฉันซื้ออันนี้มาฉันว่ามันเหมาะกับเธอนะ
ขี่ม้าเหรอ
ใช่ขี่ม้าเธอชอบขี่ม้าไม่ใช่เหรอ
มันขี่ยังไงอะขี่ม้าเนี่ย
นี่ไง
ฉันขี่ไม่ได้อะฉันขี่ไม่ได้
กดรับสิยะหลอนเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรับผู้ชาย
เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะชะนีลักพาตัวกระเทย
อุ๊ย
ชะนีลักพาตัวกระเทย
กระเท
ชะนีชะนีอีกคนนึงอะช่วยด้วย
ย กระเทยเงียบๆหน่อยสิคะกระเทยเดี๋ยวฉันจะพาเธอมารับงาน
รับงานเหรอรับงานที่ไหนอะ
อือหือ นี่ไง
ค่าแรงดีปะ
นี่ไง ว่าแต่เมืองนี้นี่ไม่มีผู้ชายเลยเหรอ เอาปะ
ค่าแรงไม่ดีไม่เป็นไรนะแบบว่าขอแค่แบบว่างานดีก็พอ
เจอผู้ชายแล้วเธอไซตามะ
อุ๊ยพ่อหนุ่ม
แข็งมาก
พ่อหนุ่ม โอ
ไปไป้
พ่อหนุ่มสนใจไหมจ๊ะสนใจไหมจ๊ะถูกๆจะสองร้อยนะจ๊ะสองร้อย อย่าหันหลังให้ฉันแบบนี้สิสองร้อยพ่อหนุ่มเล็กสั้นขยันซอยพ่อหนุ่ม
ถูกไปหน่อย แข็ง คนนี้น่าจะแข็งน่าดูนะไซตามะเธอจะไหวเหรอ
ไหวอยู่แล้ว
โอ้โหหมัดแข็งมากเลยนะต่อยทีเดียวแตกเลยนะ
ต่อยให้เดียวแตกเหรอแตกเร็วจังเลยอ่ะ
เขาไม่ชอบกระเทยอ่ะเขาวิ่งหนีเธออะทำยังไงดี
พ่อหนุ่มอย่าเพิ่งหนีสิดูสิ
อุ๊ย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  เขาส่ายหัวด้วยอ่ะ
คนสวยๆหุ่นดีแบบนี้เนี่ยหายากนะเธอ
เอากระเทยไหมเอากระเทยไหมเอากระเทยไหม
เอากระเทยไหม อันนี้มันผู้หญิง อันนี้มันเหล่าชะนี ฉันไม่เอา ฉันไม่เอาพวกชะนี
เอากระเทยไปโอ้โห
ฉันไม่ชอบชะนี
ชอบชะนีเหรอ
ยืนรับงานก่อน ยืนรับงานก่อน เดี๋ยวก็มีหนุ่ม ๆ ขับรถผ่านมาแถวนี้เองแหละ
เออเออเดี๋ยวฉันช่วยเชียร์ เอากระเทยไหมคะ มีใครจะเอากระเทยไหม อยู่ข้างหลังสองบาท กระเทยสองบาท
สองร้อย
สองบาท
สองร้อย
สองบาทก็ยังไม่มีใครอยากซื้อเลย สองบาทเธอ
นี่เธอนี่มันพูดไปเรื่อย เฮ้ย ทำไมแถวนี้มีแต่ผู้หญิง ผู้ชายไปไหนหมดเนี่ย
เอาเงินไปซื้อฮอนกินกับข้าวไง สองบาทเถอะนะ มันขายไม่ออกอะสองร้อยมันแพงไป
ไม่สองร้อย สองร้อย
เธอ
มีแต่ผู้หญิงเลยแถวเนี้ย โอ้ แย่จังเลย
เปิดหอยดูหน่อยสิ
ชะนีครองโลกแล้วมั้งเนี่ย
เธอมีหอยไหม เธอมีหอยไหม
มี
เป
ฉันมีหิอย
ด หอยปลอมหรือเปล่า
หอยขม
หอยขม มิน่า มันเหม็นหืนมากเลยนะเนี่ยหอยเธอเนี่ย บ่ายสามแล้วเธอ
โอ๊ยเมื่อไหร่ผู้ชายจะผ่านทางมานะ
อดอยากมากเลย
รับงานอยู่นะคะรับงานอยู่ค่ะ รับงานอยู่ สนใจรับกะเทยคนนี้ไปเลี้ยงไหมคะ
เนี่ยมีเพื่อนเป็นกระเทยแต่ละวันนะ ฉันต้องหาผู้ชายมาให้เธอ เฮ้ย เธอขาดผู้ชายสักวันไม่ได้หรือไงเนี่ย
เริ่มจะเบื่อยายชะนีนี่แล้วนะ พูดมากว่ะ
กว่าเธอจะมีเวลาว่างให้ฉันนะ ต้องผ่านหาผู้ชายผ่านท้องเธอมาก่อนใช่ไหมเนี่ย
นั่นไงผู้ชาย เจอผู้ชายแล้ว ผู้ชาย ผู้ชาย
คนไทยหรือเปล่า
ผู้ชายกินไอติมโอ้ชอบกินไอติมเหรอจ๊ะ ฉันก็มีไอติมเหมือนกันนะจ๊ะ ฮัลโหล
เอาเลย เอาไอติมให้เขากินเลย เปิดไอติมออกมาให้เขาเลียเลยเร็วๆ
ฮัลโหล เธอชอบกินไอติมใช่ไหมล่ะ เออฉันก็มีไอติมเหมือนกันนะ
เขา เอาเลย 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 อัดเลยอัดเลย
อุ๊ยเขาเป็นตำรวจด้วยฉันชอบคนมีสี เขาเป็นตำรวจด้วยน่ะ
เขาบอกว่าคุณต้องการอะไรอ่ะอือ
ต้องการอะไรเหรอ ฉันต้องการเธอยังไงล่ะ เธอชอบกินไอติมไหมเธอ
กลางถนนเลย
เธอ
กลางถนนเลย ตำรวจมันชอบชักดาบนะเธอ เวลาเขากินเขากินแล้วเขาชอบชักดาบอ่ะ
ดาบเหรอ ฉันชอบดาบขอดูดาบตำรวจได้ไหม ดาบตำรวจน่ะ
เขาเขาไม่ยอมชักดาบออกมา
ชักดาบหน่อยสิ ชักดาบหน่อย
เขาจะมายืนชักดาบกลางถนนไม่ได้นะ
ชักดาบหน่อยสิ <laughs> เออ
เขาไม่สนใจเธอ เขาต้องการซื้อคนนี้ไม่
สนใจฉันหน่อยสิ
ไม่ใช่ซื้อจากเธอ
ฉันได้ของดีกว่ายายนี่เยอะแยะ
ดาบเธอน่าจะใหญ่กว่าตำรวจนะ
คุณตำรวจคะ เนี่ย ของใหญ่แบบเนี้ยหายากนะคุณตำรวจขา สนใจไหมจ๊ะ
เขาวิ่งหนีเธอ
สนใจไหมจ๊ะ
ปะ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 มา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 
<laughs> ไปไหนอะ
มายืนอยู่ข้างเสาไฟนี่ปะ
ฉันจะขายของเนี่ย โอ้ ยังคุยกับตำรวจ
มามาเออ ยืนอยู่ข้างๆเสานี่แหละ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเอง เออ เออ นั่นแหละ ชูป้ายด้วยสิ อย่างเงี้ย ขายกระเทยสองบาทข้างๆค่ะ ขายกระเทย มีใครจะเอากระเทยไหม เพื่อจะหาเงินไปเที่ยวเนี่ย
เอากะเทยไหมครับ เอากะเทยไหมคะ มีกะเทยนะคะ
กระเท
ตรงนี้นะ
ย
กะเทยนะคะ กะเทยใหม่ ๆ สด ๆ ขุดจากเตาเลยค่ะ ชะนีช่วยขายของหน่อยสิ
เอากระเทยไหมคะ
ชะนีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การที่จะขายออกมันต้องมีหน้าม้า หน้าม้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหน้าม้าให้
เออหน้าม้าหน้าม้า
นี่ปิดบังใบหน้าแล้ว คงจะไม่มีใครจำเราได้นะ โอเค เดี๋ยวขี่รถไปรับกระเทยแป๊บหนึ่ง กระเทยซื้อหน่อยค่ะกระเทย ซื้อหอยหน่อยค่ะ
หืม
ซื้อหอยหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่ ซื้อหอยหน่อยครับ ซื้อหอยหน่อย ขายหอยเท่าไหร่ครับ
ชะนีชะนีเล่นอะไรเนี่ยฮะ
เอาหน้าม้าไม่ใช่เหรอ โอ้ว่าจะเป็นหน้าม้าให้ซะหน่อย
โอ้ยคิดว่าจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ย
ฉันต้องการผู้ชายฉันไม่ต้องการชะนี
เฮ้ย กระเทยจำได้ โอเค
มีไหมคะมีใครสนใจกระเทยไหมครับ
กระเทย กระเทย
ไอ้ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายจะกระเทยไหมผู้ชายเหรอ
โอ้กระเทยกระเทยกระเทย
ไม่ใช่กระเทยไหมคะ
ขับเปิดแล้วอะ
เออว่าไง อะไรนะ
ขับเปิดแล้ว
ขับเปิดแล้วขับอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง โอ้ยเป็นกระเทยอะไรไม่รู้จักขับป้าป้าป้าเดี๋ยวจะพามาเที่ยวขับ เอาป้ายลงก่อน เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาขายหอยที่ผับ โอ้โห
เนี่ยฉันจะขายทุกที่
แดนมาแดนแดนแดนกระเทย มากระเทยกระเทย
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เอาป้ายลง เอาป้ายลง เอาปะเอาปะกระเทย ปะ
สนใจไหมจ๊ะสนใจกระเทยไหมจ๊ะ
เอาไปกิน
โอ้ยเมาโค้กจ้ะ
อย่าเมานะ
เออ
ฉันไม่อยากลูบหลังให้เธอเรามาแดนกันเถอะ
โอ้
กระเท
ผู้ชายโลกนี้มันหายาก
ย ทั้งขับมีอยู่สองคนปะกระเทยเรามาเต้นกัน เอากระเทยเต้นกระเทย โอ้โหมันโยโย โย กินไปด้วยเต้นไปด้วย เอาโยโย โอ้โหกระเทยมันไหมคะกระเทยวิ ผู้ชายของเธอมาผับด้วยอะ
เอามาพร้อมกับผู้หญิงอย่างนั้นเหรออีเจ็บใจนะพี่ฆ่าแม่งเลย
เฮ้ย อย่าก่อเหตุในผับนั่นตำรวจนะ
ตำรวจเหรอยิงตำรวจเดี๋ยวหาปืนแป๊บหนึ่ง
เอ้ยอย่าพกอาวุธเข้าผับเขามากับผู้หญิงอะ
อาจหักอกฉัน มากับผู้หญิง รับไม่ได้
เขาคุยอะไรกัน
ฉัน รับไม่ได้
กระเทยวันนี้ขายหอยได้เท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ได้เลยสองร้อยเองนะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ฉันบอกให้เธอขายสองบาทก็ไม่เอา
ไม่ได้ถูกไปสองบาทมันถูกไป
โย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 มันโยโย โวโยกระเทยเต้นกระเทย โอ้โหเพลงนี้มันเพลงนี้มันกระเทย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเมาโค้ก ไปตบผัวเก่าเธอปะ อยู่ข้างหลังนะ
ตบเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ฮะ คิดว่ามากับผู้หญิงใหม่แล้วแบบแน่เหรอฮะ ฮะ เตะเลยเนี่ย เตะเลย
ฉันว่าเธอ
มากับคนใหม่เหรอฮะ
ฉันว่าเธอเปลี่ยนใจดีกว่านะ
ของดีอย่างฉันนี่เธอไม่สนใจเหรอฮะ
ฉันว่าเธอเปลี่ยนใจเถอะ เขาไม่เอาเธออะทำอะไร
นี่ฉันจะเกย์แก ฉันจะเกย์แกตรงนี้แหละ เกย์ตำรวจเลย เกย์ตำรวจ
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกให้ผู้ชายตามไปด้วยนะ
อี เฮ้ย
โอ้เขารู้ว่าเขาเรียกกันว่าเบฟด้วยอะ
เฮ้ย โอ้โฮ
หมดสิทธิ์แล้วเธอ เฮ้ย
เป็นไง ตายเลย เป็นไง โดน โดนเกย์จนตาย ตายไปเสีย
มาดื่มสักแป๊บหนึ่งกระเทยไปไหนกระเทย เพื่อนกระเทยหาย อีกกระเทย กระเทยเป็นอะไรกระเทย กระเทยจะท้องไม่ได้นะกระเทย
เมาโค้ก เมาโค้ก เฮ้ย ผู้ชายเขาไม่รักฉัน ผู้ชายเขาไม่รัก บ้านฉันโดนปล้น บ้านฉันโดนปล้น
อ้าว เธอไม่ได้ล็อกบ้านไว้เหรอ
เงิน เงิน สองร้อย สองร้อย สุดท้ายในบ้านฉัน
คำคานกลับบ้านไป
<chuckles> บ้านบ้าน
ไหวปะอีกกระเทย
บ้านอยู่ทางไหน บ้านอยู่ทางไหน
เออสงสารเพื่อนป้าป้าป้ากระเทย
โอ๊
โอ
ย กลับบ้าน
้ ไม่ไหวแล้วทุกคน
กลับบ้าน
เอาเพื่อนกลับบ้านแป๊บหนึ่ง
บ้านฉันโดนปล้น
เพื่อนเขาอกหัก ไม่มีคนซื้อหอย เอ้ย สงสารเพื่อน เดี๋ยวอุดหนุนเพื่อนดีกว่ามะกระเทย
บ้านฉัน บ้านฉันอยู่ไหน
กระเทย
เออ
สนใจเอาชะนีไหม
ไม่เอา
โอ้ อุตส่าห์ขายให้ไม่เอาเหรอ
ไม่ ฉันเอาแค่ผู้ชาย
โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพาเพื่อนกระเทยไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งอีกกระเท
ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
ย บ้านอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
โอ้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อีกระเทยรอด้วย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat.